สวัสดีค่ะ อาหาร อันมื้อว่างๆ คิดแบบออกสไตล์ใหม่ เพราะว่าเอาผ้าห่มมาเย็บดีกว่า ถ้าซื้ออันใหม่มันก็แพง เอาจั่งซี้แหละ
นี่คือความอยู่ซื่อๆ บ่เป็นของเขานะครับ
อันนี้คือฉุกเฉินจ้ะ
คือตู้นี่นี่เนาะ ตู้เสื้อผ้านี่กับตู้ทางนี่ นี่ผมนับได้ 72 เทื่อนี่ที่ย้ายมัน คันเว้าได้ก็จะว่าย้ายกูดูหลาย กูให้กูนั่งแน่ มันสิว่าจั่งซี้ มื้อเช้านี่มันอยู่ฝั่งนี้ โซฟาก็บ่ได้เป็นแบบนี้ ก็เอาผ้าห่มมาเย็บใส่
ของคุณแล้วล่ะเด้
เตียงมันอยู่หลังสวน ไปม้างเตียงออกก็สิปลูกอีหยังก็สิมา มาไว้ถ้ากินข้าว ก็เอาผ้าห่มมาเย็บใส่โซฟาทางนี้อีก
เท่านั้นแล้วงานมันก็ได้แบบใหม่ ถ้าซื้อมันก็หลายเติบอยู่เด้
คนคนนี้นะครับ ถ้าบ่เป็นลมตายนี่ ก็สิบ่เซานะครับ ผมขอทายว่าไม่เกิน 1 อาทิตย์เขาจะโจมออกไปข้างนอกอีกนะครับ
เอ้ย บ่โจมดอก โดนเติบอยู่ เห็นว่าก็ได้ เพราะว่าตั้งใจเฮ็ดไว้โดนเติบไว้ให้เซอร์ไพรส์ลูกชาย ถ้าเกิดเฮาไปซื้อใหม่น่ะ มันก็แพงเด้ชุดหนึ่ง อันนี้มันหลายชั้นเติบเด้ อันนี้ที่นอนของลูกชาย ไปปูรถ เฮาก็มาปูเฮ็ดแบบใหม่นิ่มๆ ให้พ่อกับลูกขึ้นนอนสบาย บ่ต้องมาคอหดคอเบี้ยวอยู่ การลงทุนใหม่นี่ก็ถ้าชุดหนึ่งก็ประมาณ ตกอยู่ประมาณ 30,000 เนาะ แพงโพด เฮาก็จั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องลงทุน แต่ลงแฮงเอา กะว่าจะเซอร์ไพรส์ผัวอีกแล้ว ซั่นมาก่อน บ่เป็นหยัง อันมาน่ะบ่มาดีๆ เด้ มาด่าพร้อมแหม
ด่าตัวอยู่ซื่อบ่เป็นแม่เนาะ ย้านเมื่อย ย้านเจ็บ ย้านเมื่อย ย้านไข้ ย้าน
โอ้ย
จมแล้วจมอีก จนกูวินจักตู้ กูสิอยู่ไสแท้เว้ย นำหาของบาดนี้ยาก
เมื่อยก็เฮ็ด เมื่อยก็เฮ็ดให้เพื่อลูกเพื่อสามี ยามใดรวยพู้นแหละ เขาจะได้ซื้อใหม่ ตอนนี้ก็เอาไว้ฉุกเฉินเฮ็ดส่ำนี้ก่อน แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีเด้ เฟอร์นิเจอร์แบบ ถึงมันจะเก่าไปแล้ว ถ้าเราเอาผ้าห่มใหม่ๆเนี่ยมันเย็บ มันก็เป็นของใหม่เด้ อันผัวคือกัน ถ้าเป็นของเก่าเขา เราก็มาล้างก็ใหม่คือเก่า <laughs> ต้นมะฮอนเอาซ้อนขูดเอาขาวเด้อผัวน่ะ
เด้อ
สายัณห์ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าหน้าขาวเติบแล้ว เพราะว่า
เอาแต่เอาไปมาสิต้มสิแตกผัวยาย
อันซี่โครงก็ไปกินหมดแล้วแหละ การเฮ็ดใหม่มันเป็นสิ่งที่ดีบ่ต้องลงทุน แต่ว่าลงแฮงหน่อยนึง มันก็ดูดีเด้ ผู้ใดมีโซฟาเก่าๆนะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เพราะว่ามันเอาผ้าห่มใหม่เด้ มันจะได้งาม ถ้าผ้าห่มเก่ามันก็สิบ่งามปานใด ผ้าห่มก็ผ้าห่มถูกๆ แล้วตัวละ 100 มันสามารถเฮ็ดอันที่นอน โซฟาใหม่ได้หมด เนี่ยของน้องดาว อันนี้เด้อ ขอโทษเด้อ อันนี้สลับว่าให้น้องดาวก็ต้องเอาผ้าห่มดาวใส่ นี่ของลูกชายมักตัวนี้น่ะ โอ้ย ใกล้ๆ กันเนาะ ตัวนี้นะของลูกชาย เพราะลูกชายมักตัวการ์ตูนเป็ดตัวนี้ ก็เลยเอาลายนี้ให้ลูก นั่นตามใจน้องดาว คือให้ดาวต้องพูด อันนี้ตามใจหนัก อันนี้สำหรับอายุคนสูงอายุจะเป็นบ่มีลาย จะเป็นลายธรรมดาเป็นตัวนี้เด้อ แต่ถ้าเป็นคือว่าตอนเนี้ยเอาให้ลูกชาย ให้ผัว ให้น้อง อันฝนบ่มีหม่องนั่งนะ ฝนก็นอนในนี่แหละ <laughs> หม่องกินข้าวนี่แหละ เฮ็ดไว้ ผู้ใดมีโซฟาเก่าๆ เฮ็ด เอาซื้อผ้าห่มผืนละ 100 มาเฮ็ดเด้อ งาม รับรอง นิ่มพร้อม แล้วก็บ่ต้องเปลืองเงินหลาย สามารถที่ลงทุนแม่โซฟาบ่หลายก็ 300-400 ก็ได้แล้วเด้ อันใหม่
เนอ
อันนี้ก็ 300 ได้สามผืนน่ะ ผืนละ 100 เด้
ฮอดยามมื้อแลงมาเลยบัดนี้
เฮ้ย เมีย เฮ้ย เมียหลาย
โอ้ย จะเป็นหยัง มีคนนวดให้อยู่แหม
นวดให้เด้อ เจ็บมือนี่
โอ้ย ธรรมดา อยู่นำผัวเฒ่าก็เริ่มจ่มคือผู้เฒ่าตัว ก็ตกอายุปานนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ บ่เริ่มเฒ่าแล้ว อายุหลายซื่อๆ เนาะ เขาฮ้องผู้ดีเนาะ
แหละ
ผู้ใดมีโซฟาเก่าเฮ็ดบ่เป็น บอกน้องฝน น้องฝนจะไปเฮ็ดให้ฟรี แต่ว่า
ไปเฮ็ดให้แม่อยู่สวิตเซอร์แลนด์พุ้น
โอ้ย ไกลส่ำใดก็ไปได้เด้ แต่ว่าเพิ่นต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินเด้อเหรอ ไปได้เบิดซุหม่องจ้า
ถึงพ่อสิเฒ่าก็มีแฮงเว้าอยู่เด้องามงอน
แฮงเว้าก็อยู่ห้องไอซียูเลยเนาะ
พ่อใหญ่นี่มาสะออน อีหล่าแท้หนอคำแพง
โต๊ะตัวนี้เอาไว้ข้างหลังกับมัน เพราะว่าบ่ได้เข้าดาว บ่ได้ไปนั่ง แล้วก็เลยเอามาเฮ็ดประโยชน์สักหน่อย เอาแต่ให้แต่คนอื่น ฝนบ่มีหม่องนั่ง ฝนก็จะได้นั่ง นั่งอยู่เทิงนี่แหละ ให้ผู้เฒ่าได้นอนสบายเด้ ดีโตนเพิ่นนอนน้ำลายยืดอยู่ คอหดคอเบี้ยวอยู่แหม
แหละ แหละ นี่คือคนอยู่ซื่อๆ ไม่เป็นนะครับ ถ้าเขาไม่เป็นลมก่อนเขาก็จะไม่อยู่นิ่ง ไม่ว่าจะเห็นอะไรเขาก็จะลูบตำทำใหม่ เปลี่ยน ในห้อง ห้องนี่คันทุบได้ทุบไปแล้ว
แม่นอยู่เด้ มันบ้านเพิ่นซื่อๆ จะทุบได้เด้น่ะ ของเก่าเฮ็ดเป็นของใหม่ เสื้อผ้าคือกัน เป็นเสื้อยืด มันเก่าก็เฮ็ดใหม่ได้ เฮ็ดเป็นสไตล์ใหม่ มันก็เป็นแบบใหม่แม่นบ่ อันผัวนี่ถ้ามันเก่าก็เฮ็ดใหม่ก็เฮ็ดได้เด้
เออ
ผู้ใดมีผัวเก่า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดได้ จับต้มน้ำร้อนมาเอาซ้อนขูดขาวเลย
เออ
คนใหม่ บางคนเนี่ยอายุหลาย
โอเค
โอ้ อายุน้อย
หารับซื้อเมียเก่าเขาเจ้าก่อนซั่น
อันอายุ
เอามาเฮ็ดใหม่
อายุน้อย แต่ว่าเฮ็ดทรงผมให้ยาวสิมันก็เฒ่าไปเลยเด้ ถ้าว่าเฮาอายุหลายเฮ็ดทรงผมให้มาแบบตัดสั้นหน่อยนึง ดูแลหน่อยนึง จากที่อายุหลายๆ หน้าหย่อนๆ มันก็ตึงขึ้น
โอ้ย เซา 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 พอแล้ว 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 อึบ อึบ โอ้ย อึบ
สวัสดีค่ะ
อึบ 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 อึบ
แต่ที่ได้เว้าแล้ว